โอเคนะตอนนี้เราก็ได้มาเที่ยวที่หลาดใหญ่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ใช่
เราเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วใช่ไหมโซน่
ใช
ที่เราเดินอยู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เปิดนะ
ใช่เหมือนจะเป็นที่จอดรถแล้วรถจอดเต็มเลยนะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ตอนนี้คือเขาเปิดขายของเต็มพื้นที่เลยนะถือว่าดี
ใช่
ถือว่าดีเป็นโซน
มากนะครับ
ค่ะ
ใหม่ฟิวสายมู
ฟิล์มหนูมองฝั่งนี้อยู่เก่งช้าง
โอ้โห
เฮ้ย คนเยอะมากเลยนะพี่ฟิล์มตอนนี้นะครับมาเที่ยวกันนะครับ
ใช่ด้วยความที่มันเป็นโซนใหม่แต่ฟิล์มอะมองฝั่งนู้นฟิว
หิน ใช่
อ่ะ
เจออะไรอ่ะ
หินคือเคยเห็นอันเนี้ยใน
หิน
TikTok แบบเยอะมากแต่ไม่รู้หาซื้อที่ไหนไงเห็นแบบคน
หาหาซื้อได้ที่
สายมูเหรอ
ต่างประเทศอะไรเงี้ย
นี่
อ่ะสวัสดีครับขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตนะครับ
อันนี้คือแบบใส่ขวดเหรอคะใส่โหล
อ่ามา
อุ้ย
อันนี้คืออะไรก่อน
หิน หิน
หินนำโชค
นี่ไง
ไอ้นี่คืออะไรพี่ หิน
หินน้ำโชคงี้หรอ
อ่ามา อันนี้มี story ไหมโอเคนะน้องฟิลบอกว่าเป็นหินใช่ไหมลูก
นี่ ใช
ใช
เป็นมั่นหินนำโชคเหรอ
่
feel feel นั้นเนี่ยน้องฟิวเคยเห็นแบบตามตามที่เห็นอะเขาขายกันเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ยเขาขายกันเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะ
ตามที่เห็น ใช่
หรอ
ใช่บางใน TikTok เขาก็แบบตักตักแล้วเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยเออ
นี่กระต่าย
แล้วก็ใส่ขวดเหรอน้องฟิล
นี่แบบขวดจะอยู่แบบนี้เป็นแบบเป็นเม็ด
ไหนขอดูหน่อย
แล้วก็ใส่
อ๋อ
ใช่แต่แบบนี้น่ารักนะ
นี่ไงเขาจะมีบอกว่าแบบ
ยังไงพี่ฟิล์มอันนี้คืออะไรเอ่ย
จี้ห้อยคอก็เป็นหินไม่มั่นใจว่ามูเรื่องไหนก็ไปดูตรงป้าย
อืม
อ๋อเข้าใจแล้วอ๋อนี่ไงใช่
ใช่
อืม
ไหมดีด้านไหนอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง
ใช
ใช่
่
อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็อย่าง
แล้ว
amber ใช่ไหมเขาบอกว่าชำระล้างการรักษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ยแต่ว่าถ้านี้เราใส่ได้ทุกอันเลย
ใส่ทุกอันเลยเหรอ
ใช่
เราจะมูทุกเรื่องไม่ได้นะ
<laughs>
ถ้าใจเราว่าได้มันก็ได้
นี่แม่ของกินไม่มุ่งเสื้อผ้าไม่สนมุ่งแต่
มูอย่างเดียว
มู
มูอย่างเดียว
คนเราต้องรู้จักมู
มูเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยมาขอว่าขอให้มีอันจะกิน
อืมเนี่ยแล้วเราก็มีกินแค่นั้น ถามเขาก่อน
อ่ามา
ถ้าเป็นแบบทำเป็นขวดขวดนี่คิดยังไงอะคะ ก็คือตักได้หมดเลยเหรอคะ
เฮ้ย
เต็มขวดสองร้อย
ดีนะเนี่ย
เฮ้ย
ฟิลจัดการ
แล้วก็อย่าเราเอาไปตั้งอะไรเงี้ยเอ
อ่ะได้
อ่ะมาเดี๋ยวลองดูกัน
อ เลยอะ แล้วแม่ฟังหน่อยค่ะอันนี้อันนี้นอกงบอีกแล้วทุกคน
อะไรนะ
นี่นอกงบอีกแล้ว ให้เอาเลย อุ้ยอันนี้สายมูนะคะทุกคน
อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันก็คือตักจากในขวดนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็จะมีช้อนให้แล้วเราก็ตักแล้วเราก็ดูว่าหินนะมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เอาเลยเอาเลย สีชมพูอ่ะพี่ว่ามันสวย
ใช่น่ารักมากเดี๋ยวพี่จะไล่เป็นเรนโบว์เลยละกันนะ
อุ้ย
เอาให้คุ้มเลยดิสองร้อยอ่ะ
ได้เหรอ เขาไม่ได้เน้นแบบสีใดสีหนึ่งเหรอ
ได้
ก็
เขามูทุกเรื่องไง
ของเรารวมๆไง
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราใส่สีแดงไปก่อน
อะไรที่มูเขาเอาหมด
เหรอ
อืม
ตังค์ไม่เหลือก็เพราะมูเนี่ย
ลืมขอไง
<laughs>
ขอให้ร่ำรวยลืมมูอย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียวเลยสายมู
เออ
ได้
อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้น้องตักพี่พิมพ์ไม่เอาเหรอ
ไม่ค่ะเพราะว่าเราใส่ปีเสียอยู่แล้วเรามูทีละอย่าง
อ่ะได้งั้นเดี๋ยวเดินดูแถวๆนี้ก่อน
ดูแล้วแวกนี้ก่อนไป
อ่ะมา ครับ จริงๆที่นี่เขาขายของเยอะมากเลยนะ
ใช่ยิ่งโซนเปิดใหม่มันก็มีแต่อะไรที่แบบว่าเฮ้ย แปลกใหม่น่ารักน่ารัก
อ่ามาดูกันนะครับ
ของน่ารักน่ารักก็มีเสื้อผ้าเหมือนเปิดท้ายเลยฝั่งเนี้ย
ใช่อันนี้จะเป็นรองเท้ารองเท้า
เหมือนปะ ใช่
เหมือนแบบนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วแล้วก็
อ่าฮะ
ของก็เหมือนเมืองเขาเปิดนะภูเก็ตนะตอนนี้นะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งแล้วนะครับ
อืม ก็ถือว่าดีนะรับนักท่องเที่ยวได้เยอะ
ใช่ครับอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
กรอบรูป
รอ
น่ารักนะ นี่ฝั่งนี้เสื้อฮาวาย
คืออะไร
อารมณ์แบบ feel มือสองปะตรงเนี้ยแต่ว่า
อ่าก็สวยอยู่
ใช่นี่มูตรงนี้แต่เดี๋ยวเอา feel มา
รอ
คลิปมูคลิปนี้มูอย่างเดียว
จริงดิ
มันสวยนะ
นะ
อุ้ยมีของกินด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวต้องต้องของกินอ่ะเดี๋ยวให้แม่มาช่วยเลือกเพราะว่าหาคนช่วยถือดูทรงแล้วกินทั้งทางแล้วฟิล์มอ่ะอยากเดินดูฝั่งนู้นด้วยที่มันเป็นตึกเก่าๆอยากไปถ่ายรูปวันนี้แต่งมาเพื่อถ่ายรูปด้วย
อ่ะได้ครับ โอเคไปเดี๋ยวเราดูกัน
รอชม
ได้แล้วใช่ไหมฟิล
ใช่แล้ว ก็คือใส่ทุกหินเลย
ใช่ไหม
ใช่ mix รวมกัน
คือดีทุกอย่างเลย
แต่ชอบอันนี้นะ เขาทำออกมาเป็นกระต่ายเพราะปีนี้ปีกระต่าย
อ่า
แบบตั้งโต๊ะได้อะน่ารัก
น่ารัก เย
อ่ะได้แล้
้
วจ่ายเงินยังฮะ
จ่ายแล้วแม่จ่ายให้แล้ว
อ่ะไปขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปค่ะ
โอเคนะฝั่งโน้นเมื่อกี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าใช่ป่ะพี่ฟิล์ม
ใช่
โซนนี้จะเป็นของทานแล้วเนาะ
ใช่เอา อะไรวะ honey lemon แก้วนะ
เอาอะไรวะ
<laughs> ลืมชื่อปกติมันเป็นอะไรเลมอนโซดาอะไรเงี้ยอันนี้เขาเป็น honey lemon อยากกิน
อ่ะไม่เป็นไร
ก็เอา honey lemon
คลาสสิกคลาสสิก
อ๋อ
พลาสติกหนึ่งฮันนี่หนึ่ง
ใช่ไหมเธอเอาอะไร
คลาสสิกใช่
อ้าว
ทำไมทำหน้างงๆอย่างนี้
อะไรอ่ะ เออ
คือกำลัง นั่นแหละกำลังจูนอยู่
อ่ามาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
โอ้
มะนาวแพงไหมครับช่วงนี้
กระสอบละพันกว่าบาทอะ
โอ้
กระสอบเป็นสิบโลอะ
มอน โหเอาเรื่อง
แพงมากวันนี้หนูยังตกใจเลย
ใช่ไหมมะนาวแพงมากนะครับช่วงนี้
นี่ค่ะ
ปกติจะแพง
ของพี่เป็นอะไรลูก
ของน้องฟิวเป็นอันเนี้ยคล้ายๆฟิวบูฮาวาย
อ่ะลองชิมดูรสชาติเป็นไง
คุณ
คนก่อน เอาดูดไม่ขึ้น
เอ้า
ติดน้ำแข็ง เอาใหม่
เพิ่มเปรี้ยวเพิ่มหวานบอกได้นะคะ
เป็นไงบ้าง
สดชื่น โอเคแล้วค่ะ
อืมของหนูอร่อยมันหวานหวานเปรี้ยวๆอืม
นะเดินแล้วร้อนซื้อน้ำกินก่อนนะครับเอาไปให้แม่ชิมหน่อยแล้ว
อุ๊ย ของน้องฟิวอร่อย ไม่อยากจะพูดของน้องฟิวอร่อย
จริงเนี่ยไม่อยากจะพูดขอชิมหน่อยแล้ว
จ้า <laughs>
ได้แล้วลูก
ชื่นใจอ่ะอืมเอาไปให้แม่ชิมหน่อยแล้ว
นี่ให้แม่เลือกแม่จะกินอันไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่กินอันไหนให้เลือก ดูดูก่อนดูก่อน อุ้ยเข้ามาถึงร้านเสื้อใช่
อุ้ยหนูอยากได้ตรงนั้นอ่ะ หนูอยากได้ร้านเนี้ย
กำลังจะพูดเลย
อ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ
นี่
เฮ้ยร้านนี้สวยนะไม่แพงนะ
น่ารัก
สองร้อยถึงสองร้อยเก้าสิบ ดูกัน เผื่อได้ชุดใหม่
ไปได้ชุดใหม่
อุ้ยแม่สวยนะร้านนี้แนววัยรุ่นเลยนะ
ใช่ น่ารักดี
Go there.
อืม
ส่องส่องข้างนอกให้พี่ฟิล์มเลือกไป
อ่ะก็คือที่เนี่ยบอกเลยว่าจะมีเสื้อผ้าของกินขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวลองดูซิเขาเลือกได้หรือเปล่า
เลือกได้น่ะ
นี่แค่ร้านแรกนะ
เข้ามาก็คือเอาแล้ว
อุ้ยคือเมื่อกี้แอบสะดุดตาตรงที่ชื่อเขาเป็น Dirty อะ Dirty Chocolate Cake
อ๋อ อุ้ยร้านเราวาดรูปก็คือตั้งแต่เรามารอบนู้นน่ะ ก็คือร้านนี้แหละ
อ๋อเราว่าลูก
อ่ะมาดูโอ้ฝั่งนี้แบบเป็นของ
อ๋อโมเดล
โมเดลก็มี
มีปีเตอร์และบิดด้วย
รอ
ของขายเยอะนะนี่มีโปสการ์ดวาดรูปสีน้ำที่พี่เขาวาดเอง
โหนี่วาดสดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ดูดิ
เออ
อุ้ยลายเส้นแบบนี้น่ารักนะ
จะบอกว่าลายเส้นคุ้นมาก
เนาะสวยนะ
ลายเส้นน่ารักมากเลยเนาะ
สวยไหมฮะ
สวยลายเส้นเนี้ยแบบน่ารัก
สวยแอบคุ้นคือตอนแรกอะคิดว่าเป็นลายเส้นเดียวกันกับที่เคยสั่งทำให้พ่อตอนวันเกิดตอนหลายปีแล้วแหละ
อ๋อ ใช่หรือเปล่า ถ้าสวยนะพี่เขาว่าสวยมากเลยนะครับเนี่ย
แต่ลายเส้นอะ
แม่หิวยัง
เรื่อยๆเลยพ่อ เรื่อยๆกินได้เรื่อยๆ ไป
อุ้ยของขายเยอะอะ
มีอะไรบ้าง
นี่
ถ้วยชามใช่ไหม
ถ้วยจานชาม ของจงของจิ๋วรองทงรองเท้านี่ อย่างนี้ฟิล์มเชื่อว่าฝรั่งชอบซื้อ
ใช่ไหม
อารมณ์เหมือนแบบพื้นมันแบบใส่แล้วเดินสบายไม่เมื่อยอะไรเงี้ย
อ่า
โอ้โห แล้วที่เนี่ยใหญ่เลยนะแบบหลาดใหญ่ ใหญ่จริง
เอาใหญ่สมชื่อเขาเลย
ใช่
แล้วอยากจะบอกว่าเอกลักษณ์ของที่นี่คืออะไรรู้ป่ะตึกเก่านะครับมองไปด้านบนนะ
อ่า
แล้วจริงๆอะคืออยากมาถ่ายรูปกับตึกที่เนี่ยแหละคือวิวมันดีอะ น้องๆมาระบายส
เป็นไรเงียบเลยอะเดินีดูอย่างเดียวเงียบเลย
อ้าวกำลังมองอยู่ไง
ซึมซับซึมซับ
ฟิวอยากเดินดูอันเนี้ยที่เป็นแมลงอะ
อ่ะไปดู
เป็นเหมือนแบบขอบนั่งโชว์
อันนี้เหมือนของฝากนะแม่นะ
ใช่
ใช่ป่ะ
นี่นี่ ของจริงแน่
เหมือนเขาสตาร์ฟไปเลยเนาะฟิล
นี่
อุ้ยเจอเพื่อน ช้าง น้องช้าง
นี่เขาบอกหนึ่งชิ้นหกสิบเก้าสามชิ้นสองร้อย
อ่าเป็นของฝากนะพวงกุญแจใช่ไหม
ใช่
นี่ก็มีเป็นดอกไม้
อืม
น่ารักน่ารัก
เป็นสบู่
มัดย้อมพ่อ
ไหน
ข้างหลังเต็มเลยคางมัด
สวยนะ
โ
ย้อม
เดินไปดูไหม
ห
ดูไหม
อ่าอยากได้ก็ดู
ไปไปพวกไปจะถ่ายอะไรก็ถ่ายเดี๋ยวพ่อเดินถ่ายเก็บๆไป อุ้ยร้องเพลงเพอมากเลยอ่ะ
ใช่ ฟิล์มชอบนะอย่างเงี้ยดูเพลินๆอ่ะ
พี่ก็ร้องเพอไหมลูก
พอมาก พอกว่าหนูอีก
<laughs> เอาไปไว้เฮกี้เหรอ
แว่น แพนด้าไหม
มีแว่นด้วยเหรอ
ไม่น่ารักเบ๋อนี่ มาสิงโต
น่ารักมากเลยนะครับเนี่ย
จริง
อุ้ย
แบ๊วอ่ะ
เสื้อเชิ้ตเห็นไหม
ใส่คู่กับพ่อเวลามาทะเล
<laughs>
ให้พี่เสือเหรอ
เออ
นี่แว่นตา
อย่างตึงเนี่ยบอกเลย
เอ อ
เนี่ยอันเนี้ยหล่อ
อย่างนี้ขวดเท่าไหร่คะ
ขวดละห้าสิบค่ะ แต่จริงๆมันราคาเท่ากันกับที่ในหมุดที่ตรงนู้นค่ะ
แต่ก็เอามาใส่หรอ
ใช่แต่แค่เอามาใส่
เป็นไงบ้างพี่ฟิล์มได้ยัง
ได้เลยได้ตังหู จ่ายตังก่อน
เท่าไหร่นะครับ
สองร้อยห้าสิบ
อืมขอดูหน่อย
ให้พี่เขาหยิบให้ นี่เลยทุกคนก็ได้เป็นดอกเดซี่แบบนี้เดี๋ยวมันจะไปอยู่ที่หูฟิล์ม ได้ปะนะ ได้แล้วหนึ่งคู่มาถึงนี่ต้องได้อะไรกลับไปบ้างแหละ
This is rest. You said nothing at all.
ตอนนี้ก็เดินเข้ามาลึกพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวเราจะหาของไปทานกันแล้วนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราไปหาของทานแล้วก็ไปนั่ง
เฮ้ยแม่กวักมือเรียกแล้ว เห็นอะไรแน่เลย
แม่เจออะไรอ่ะ
เจอของดีอะเปล่า
ใช่ เดี๋ยวไปดูกัน
อุ้ยมีเมนูน้ำปั่นด้วย
ข้าวโพดข้าวโพดแม่เห็นข้าวโพด
อ๋อเราก็คิดว่าอะไร
แม่เจออะไร
ข้าวโพดคลุก
อ่ะโอเค
คลุกอะไรฮะ
เออมีทั้งเค็มมีหวานแล้วก็หวาน มั้ง เราต้องรู้ให้ได้เราอยากรู้เราต้อง
เดี๋ยวเราซื้อของแล้วเดี๋ยวเดินไปนั่งกินกันฝั่งโน้นแล้วกันเนาะ เข้ามาโซนด้านในของกินเริ่มเยอะนะ
ใช่ข้างหน้าของฝาก
ต้นต้นซอยเนี่ยจะเป็นเหมือนของฝากใช่ไหม
โอ้ แล้วคนแบบเยอะมากโดยเฉพาะต่างชาติ
ใช่
ประเทศเปิดปุ๊บก็กระหึ่มเลย
ร้านตรงนี้สนใจนะข้างๆก็น่าสนใจเนี่ยเป็นอะโวคาโดปั่น
อะโวคาโดหมดเลยอ่ะ
ใช่เหรอตรงไหนอ่ะ
ข้างๆเนี่ย
อ๋อน้ำปั้น
ใช่แล้วเลยค่ะค่ะ
ดูน่ากินนะ
ร้อนๆนะต้องแบบต้องกินน้ำนะ
เอาอะไรดีเอาอะโวคาโดนมสดละกัน
ได้ อะโวคาโดมิลเชค
คือของกินค่อนข้างเยอะเนาะ
ใช
เดี๋ยวเราเลื่อกของไปเลยดีกว่าปะ มีอะไรมั่งเนี่ย
ไข่ปลาหมึก
เดินถ่ายกันยากมากเลยปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึก
อ่าแล้วอะไรอีก
นี่นี่นี่ไข่ปลาหมึกก่อน
ยำเหรอ
ราดไงน้ำจิ้มไงพ่อ
อ๋อ
ไข่ปลาหมึกหน่อยค่ะ
เดี๋ยวไปชุดหนึ่ง อันนี้ชุดเท่าไหร่มีห้าสิบกับร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้ยร้อนๆเลยพ่อ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราแป๊บนึง
ห้าสิบค่ะ
อารมณ์ตอนนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนตอนที่ไปฮ่องกงหรือว่ามาเก๊าอะที่เราไปเดินตลาด
มามาเก๊ามาเก๊า
ใช่ไหมอารมณ์ที่แบบ คนมาเที่ยวแบบอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ไอ้มาเก๊าคือเหมือน street food
ใช่ อันนี้ก็ไม่ได้แพ้กันเท่าไหร่นะใกล้เคียงกันเลยนะ
ใช่อืม
แล้วที่สำคัญคือนักท่องเที่ยวต่างชาติมากันเยอะมาก บ่งบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ใช่
ภูเก็ตฟื้นแล้วนะครับ
ใช่ คือนี่เพิ่งกี่โมงเองแบบคนแน่นแล้วนะ
ใช่ครับ มองไปเนี่ยต่างชาติเนี่ยแม่ ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ค่ะ
เยอะมากนะครับ ที่เห็นเดินๆกันอยู่ตอนนี้นะครับ อ่ะไปเดี๋ยวหาของกินกันต่อนะครับ
แล้วทุกร้านนี่แบบคนแบบเต็มทุกร้านเลยนะ
แม่เขาเจออะไรพี่ฟิล์ม
ไอติมผัดเขาเรียกฟิลใหญ่เลยไม่รู้ว่าแม่หรือลูกอยากกิน
ไอติมผัดใช่ป่ะ อ่ะไปดูกัน
นู่นนู่นเขากำลังผัดให้ดูอยู่
อ่ะไป แม่สั่งอะไรไอติมผัดใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วร้อนต้องกินเย็น
อ่ะโอเคได้
กำลังจะบอกว่าไอติมผัดร้อนงงเลย
ๆ
หมายถึงอากาศร้อนๆต้องกินไอติมผัดเย็นๆ
ใช
อ่
เนอะ
่
ามา
เราต้องซื้อเครื่องไปทำแล้ว
ที่มาของคำว่างานละเอียด
ละเอียด
ละเอียดยิบ
<laughs> ละเอียดยิบเลยนะ
ได้ยินป่ะพี่เขาบอกจะขายเครื่องด้วยเนี่ย
อ่าน่าทานมากเลยนะเนี่ย
อุ้ย บอกเลยนะ ถ้าสมมติหนูทำนะเอาหัวปีโป้มาเป็นชิ้นเลยอ่ะ ไม่ละเอียดเหมือนพี่เขานะ
นะ
หั่นไม่เข้าไม่มีแรง
<laughs> ได้เหรอ
บอกเลยเมื่อกี้ไม่บอกพี่ก็เลย
เออไม่งั้นพี่ก็จะให้ทำนะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห
ว่าอร่อยแน่เพราะไอติมมันละลาย
สามวันนะครับกว่าจะได้
กว่าจะละเอียด
มันจะแข็งมากกว่า
<laughs>
แข็งทำไม่ทันสวัสดีค่ะ
อุ้ยเสร็จแล้วครับไวมากเลยนะนี่มาแล้ว
โอ้สีน่ากินมาก
น่ารักตะมูตะมีเวอร์
อืมเสร็จแล้ว เดี๋ยวมีท็อปปิ้งด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เครื่องเคียง
เครื่องเคียง
ได้ยินนะเมื่อกี้
<laughs> เขาเรียกท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ไป เดี๋ยวรอ
ตอนนี้นะขอดูหน่อยฟิล
นี่
ท็อปปิ้งใส่อะไรมั่งอ่ะ
ใส่เป็นคาราเมลกับ rainbow วิปครีมเขามีแถมให้
อ่ะโอเค
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พี่ฟิล์มบอกว่า เอ้ย น้องฟิวบอกว่าไอติมผัดเราต้องเป่าก่อนไหม
ก็ผัดมันร้อนนะ
เงียบเงียบไม่มีใครเล่นด้วยเงียบ
ไอติมผัด
พามพา
อ่า
อ่ะ
ร้อนไหม
โอ้ให้กินแต่ท็อปปิ้งด้วยไอติมไม่ให้กิน
ให้
โอ้ยร้อนลืมเป่า
นั่นแหละ
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยอร่อย
ชื่นใจไหม
ชื่นใจอืม
อันนี้อะไรบ้าง
ปีโป้กับสตรอเบอรี่
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆอืม
อือฮึ เป็นไงบ้างอร่อย
วันนี้พี่เขาบอกไอติมเขาอร่อย
ครับผม
ไอติมอร่อย
อ่าพี่ฟิล์ม
อ่ะเดี๋ยวให้ชิม
เป่าก่อน
เอ้ย
ต่อไปแล้ว
อ่ะ
ไม่รอแล้ว
โอ้
ไม่ไม่เป่าแล้วเป่าแล้ว
ควันออกเลยเห็นไหม
รสชาติเป็นไง
เออ
เหมือนแม่ว่านะร้อนๆแล้วมากินเย็นๆนะค่อนข้างจะโอเคใช่ป่ะ
ก็เหมือนไอเดียสตรอเบอรี่ที่มีเนื้อปีโป้แบบหนึบๆ
ใช่
เอาให้พ่อชิม
โอ้โห
เป่าด้วย
ไม่ร้อนแล้ว
อืม
แต่แอบขัดใจตรงคาราเมลนิดนึงมันเข้าใช่ไหม
เข้า
โอเค
โอ้ดูเสียงเขาผัดเลย
เข้าก็เข้า ลูกค้าเยอะเลยเนี่ยดู
อ่าไปไป
ไปเดี๋ยวไปซื้ออย่างอื่นต่อนะครับแม่เดือนบอกว่าเห็นขนมอะไรนะ
ขนมโคกกล่องหนึ่งค่ะ
ขนมคอ อุ้ยหากินยากนะเนี่ย
ใช่สิ นี่ เห็นมาจากไกล
อ่ามาเดี๋ยวใส่กล่องไว้เลยแม่เดี๋ยวเอาไปกินกันนะครับ กล่องเท่าไหร่แม่ยี่สิบบาทใช่ไหม
สิบบาท
อ่ะใส่ถุงไป
ไป เดี๋ยวเราไปกิน
อ่ะไป นี่
มีบะหมี่หมูแดงมีข้าวคลุกกะปิข้าวยำพ่อ
อืมไข่เจียว
นี่นี่อืม นี่นี่ข้าวยำพ่อ
อุ้ยอันนี้ของจริงเลยนะ
ใช่
ใบพะอุ้ยหอมมากเลยแม่สักกล่องไหม
อ่ะได้ได้
อ่าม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 า
อันนี้กล่องหนึ่งค่ะ
อืมไข่เจียวก็หอมหอมไม่หมดเลยตอนเนี้ย
หิว
เออหิว
โอ้เขามีน้ำพริกมีแบบอื
เต็มระบบว่างั้น
ม ใช
อ่ะโอ่เค
ไปกันสิคะ
แม่ เมื่อกี้ฟิลบอกว่าอยากกินเนี่ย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 
อะไรดีพี่ขีดละห้าสิบบาทจ้าผสมได้เลยครับ
เนี่ย แหนมหมูเนื้อแดงเนี่ย
อันนี้คือคือหมูหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่สามชั้นนี่พงนะแดงรวมได้จ้า
เอาเอาสองขีดรวมหมดเลยนะ
โรยสามอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะ
โอ้โหแม่กินน้ำตลอดทางเลยบอกเลย
ก็เมื่อกี้เจอเนื้อเข้าไปโหมันเป็นหมาล่าบอกเอากากาแอย่างนี้เลย
เผ็ดใช่ไหม
อุ้ยแต่อร่อยนะเนื้อนั้นน่ะ
ขอชิมหน่อย
ดูหลอดค่ะดิ
ตอนแรกเห็นตกใจนั่นน่ะร้านอยู่ตรงนั้นน่ะอุ้ย
ไปเดี๋ยวปะ
อ่าไป
อันนี้แก้วละยี่สิบเองนะ
ครับขอบคุณครับ ไม่รู้จะกินอะไรเลยอะเดินมั่วเลยตอนเนี้ย
มันเยอะไปหมดเลย
อ่า ก็อย่างที่บอกครับวันนี้พามาเที่ยวนะครับ ไม่ได้อยู่ในช่วงตะลุยกินนะเพราะว่า มันจะบอกว่าไงดีพี่ฟิล์มคือของเยอะจริง แต่ว่าเราต้องมีไปที่อื่นอีก วันนี้ก็เลยพามาเที่ยวนะครับ
ใช่
ว่าตลาดใหญ่เนี่ย หรือหลาดใหญ่เนี่ย มีของขายเยอะขนาดไหนนะครับ
ฟิวสกิดใหญ่เลยอ่ะ
เมื่อกี้เจอคิงล็อบสเตอร์
โอ้โหดูดิ
ตัวบะเอก
ตัวใหญ่มาก อื้อหือดูดิ โอ้ยโน่นที่เขาโชว์เลยเห็นไหมตัวใหญ่มากนะครับ นี่เลยนะฮะโอ้ยของทานเยอะมากนะครับที่นี่นะ นี่น้องฟิวคุ้นๆปะ น้องฟิวเจออะไรฮะ
หอยนางรม
ว้าวไข่ไงอ่ะ
ไข่อะไรอะคะ
สี่ตัวร้อย
ทานเลยไหม
ทาน
พี่ฟิล์มสนใจเปล่า
ส่วน
ตรงนี้เลยนะสี่ตัว
ก็ขอแอบด้านข้าง
เออนี่มีกินตรงนี้เลยอ่ามา
จัดไปเลย เอาเซตหนึ่งค่ะ
ว้าวว้าวว้าวพี่ฟิล์มสองหนูหนึ่งพ่อหนึ่งดิว แม่กินไหม แต่หอยสีเขาน่ารักมากเลยนะ
นี่แม่ของกินเยอะมากเลยนะโรตีมี่
ใช
เอาง่ายๆว่ามีทุกอย่างเลยว่างั้น
ใช่ค่ะ
โอ้ แต่เราไม่สามารถซื้อได้ทั้งหมด
เออ แบบวันนี้คือของขายเยอะมากแล้วก็คนก็เยอะด้วย
คือบอกเลยนะมาที่นี่นะแบบเหมือนต้องซื้อไปเดินกินไปใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแน่นทุกกระเบียดนิ้วเลย
แต่เรา แต่เราเดินกินไม่ไหวอ่ะ
อืมเดี๋ยวทิมปากเอาเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งทานกันแล้วกัน
ค่ะไป
นะตรงนั้นก็มีนะ
ใช่นี่ มันฝรั่ง อะไรนะขนมปัง
อันนี้อะไรนะปังฉ่ำใช่ไหม
ใช่
ใช่
อืม
ฉ่ำทุกที่ทุกสาขาไปเนี่ย
ใช่ครับเฮ้ยอร่อยอันนี้เคยกินอยู่ที่กรุงเทพ
อร่อยมาก
อืม
ร้อยหกสิบห้าบาทนะเขาคิด
โอเคได้ไหมยัง
ได้แล้ว
เท่าไหร่ฮะ
ร้อยหกสิบบาทเหมือนพี่เขา
โอ้โหงบเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยเหลือห้าบาท
หมดงบ
เป็นไงล่ะ ห้าร้อยเหลือห้าบาท
อ่ะไปไปเดี๋ยวไปฮะไปนั่งกินกันดีกว่าตอนนี้ได้ของกินไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ
ไป ค่ะ
ไป
ค่ะ เดี๋ยวเราฝันบ้างเพ เทปพ่อเลย สวัสดีค่ะ
แปลกดีนะไม่เคยเห็นเลยนะ
อาโปค่ะโฆษณาเครส
อืม หุยคนเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่เราหันไปทางนู้นรีวิวอย่างสวยอะพ่อ
เอาฟัง
อ่ะไปอุ้ยตรงนี้มีผีตะโขนด้วยนะครับ
โขนอะ
เขาจะหลอกเราไหมอ่ะ
ไม่อะค่ะ
เอาไป
นี่เลยนะฮะ มาพี่เฟรมเดี๋ยวเราไปทานของที่ซื้อกันนะครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งมีนัดทานข้าว
อ่ะอันนั้นเราคงไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับ
อ่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปทานของที่เราซื้อกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
ได้
บอกเลยบอกได้เลยวันนี้คือเดินได้ไม่ค่อยทั่วเพราะว่าคนเยอะมากแน่นจริงๆ
ใช
จริงด้ว่ยความที่ที่เนี่ยเขาเปิดแค่ทุกวันอาทิตย์ไง ก็ไม่แปลกใจที่คนจะเยอะขนาดนี้
จริง
อ่ะไปแม่บอกว่ารออยู่ฝั่งโน้นแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย
อ่ะไปเดี๋ยวไปนั่งกินกัน
แม่น่าจะจองที่
ไปกัน
ฟิลอย่างนี้ฟิลก็ลองได้ไปเร็ว
<laughs> ไม่สามารถ
Your laughter all in my head, I'm running away. Another galaxy, you know.
โอเคนะ ตอนนี้เราก็เดินมายังอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ
ใช
บอกได้คำเดียวเลยว่าเมื่อยเมื่อย
่ มันเพลีย
ไม่เคยเมื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
ค่ะ
คนเยอะมากเนาะ
จริง
แล้วเดินเร็วไม่ได้ ค่อยๆย่ำเท้าไปนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับที่ภูเก็ตนะครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขนาดนี้ยินดีด้วยนะครับ เราก็คือหนึ่งในนักท่องเที่ยวนั่นแหละ รู้สึกภาคภูมิใจนะครับ ที่มีชาวต่างชาติกลับมาเที่ยวบ้านเราแล้วนะครับ
ใช
ค่ะ
ถือว่าดีมากๆนะครับอ่ะโอเคมา
่
เดี๋ยวมาดูกันซื้ออะไรกลับมาบ้างวันนี้
พี่ของมาชิมแล้ว
มาพี่หองมากินด้วยกันเร็วของขวัญเร็วลูก
เจียวในกรอบอุ้ยไหนอะแม่ไอเหนียวที่หนูบอกอะ
อ่ะมา อุ้ยเขาเดินผ่านมาแล้วเขาก็ผ่านไปไป
เนี่ยเหรอ
เอาเหนียว
<laughs> มาเร็วมาเร็วมาทานด้วยกันแล้ว อ๋อซื้อของมากินเยอะแยะ
เหนียวเหนียว
ขอขอชิมก่อนเดี๋ยว
เลย
พี่ของกินขนมโคไหม
มามาแล้วพี่หองมากินนั่งกินกันก่อนแล้วมาเร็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 ว
เหนียว
เมื่อกี้
เก็บมาเร็ว
ซื้อหลายอย่างกินเดินเดินอิ่มเลยอ่ะ
หรอ อิ่มเลยนั่งอย่างไว
เออ
อ่ะขนมขนม
อิ่มเลย
ไหนอ่ะมาชิมกันแล้ว
โค
เพิ่งเห็นว่าข้าวเหนียวเขาใส่อย่างนี้
หรอ เขาเรียกข้าวเหนียวห่อ
อ่ะ
มาพี่อ๋องมาชิมกันก่อนเร็ว
ไม่ได้คืออะไรไม่รู้
เออมาอันนี้พี่อ๋องนะเพื่อนร่วมทริปของเรานะกับน้องของขวัญด้วยนะคร
สวัสดีครั บสวัสดีครั
บั
บ
ทริปนี้ไม่เหงา
ไม่เหงามาเร็วของขวัญมานั่งกินกันก่อนเร็วมาเร็ว
อ้าวเชิญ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 ครับ
อ้าว แค่นั้นเอง เออเชิญครับเอาต่อ
ข้าวย
อ่ะมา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 เฮ้ย
แม่มันคืออะไรอ่ะแม่
ข้าวยำของดีพี่
ข้าวย
เออมาชิมก่อน เหรอ
เอาไม่ยอมชิมอ่ะ
โอ้ยเป็นอย่างเงี้ยแม่
ำไม่เป็นไรถือว่าเราชวนแล้ว
เออ อุ้ยเหมือนไล่แขกไงไม่รู้
เปล่าหรือเปล่าไม่ตอนแรกถามแล้วเหมือนกันว่าไม่ซื้ออะไรมาเลยเหรอเขาบอกว่ากินไปแล้วกิน
นี่
อ๋อได้ได้ได้อ่ะพี่ฟิล์มชิมอะไรข้าวยำเป็นไง
หมดแล้ว อืม พี่วินไม่เคยกิน
เป็นไงมั่ง รีวิวหน่อยรสชาติ
คืออะไรอ่ะ มันหอมขมิ้นปะ
เหรอ
อืมมีขมิ้นปะเนี่ย
เขาบอกว่าขมิ้นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพอไม่ได้ยินอุ้ยข้างหลังเขาแบบอะไรอ่ะเขาว่างนะ <laughs> ฟิลกินเงียบเลยหนูกินอะไร
ข้าวเหนียวเขาเรียกว่าอะไรนะแม่
กับ
แหนมแหนมหมู
แหนมทอดอร่อยไหม
ตอนแรกอยากได้เป็นหมูแต่แม่ซื้อแหนมมาสงสัยแม่ไม่ได้ยินที่หนูพูด
เหรออืม
เนี่ยอันนี้อร่อยนะ
แต่ร้านนี้ก็คือพี่รู้สึกว่ามันดูน่ากินนะ
รีบจ้วงเร็ว
เอออ่ะว่ามา
เดี๋ยว ข้าวยำหอมตะไคร้หอมใบมะกรูดคืออร่อย
อ่ะหอมสมุนไพร
ครับ อันเนี้ยพ่อดูรู้เลยว่าแบบเนี่ยของจริงแม่
อืม ใช่อันนี้อร่อยอร่อย
ครับผม
ให้พ่อเถอะ อืม
นี่ขนมโคที่อยากกิน
ที่ซื้อมาใช่ไหมที่บอกว่าหากินยากมากเลยนะ
เราจะดูสูตรแล้วเราไปทำ
โอ้โหเนี่ย
ไหวเหรอ
เขาใช้ไส้แค่นั้นเอง เอ่อ อะไรนะ
ๆลืม
น้ำตาลก้อนเออ
เป็นไง
อืมเหมือนขนมต้ม แต่ไส้เป็นน้ำตาลปี๊บแบบเป็นก้อน
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
ๆอืม
ใช่ไหมอันนี้เป็นสูตรของทางใต้นะครับ
เว้ยตัวไอ้ที่หุ้มเขามันอร่อย
ใช่แป้งเขานุ่ม
อืม ครับผมแล้วน้องฟิลล่ะกินอะไรอยู่
อืม
เหมือนเดิม
คือ
แหนมทอดเนาะ
อืม
ส้มตำไหม
ร่วมวงร่วมวง
อ่ะหยิบมาดูเลยมันเห็นอะไรมั่งล่ะมันไม่เห็นอะไรนะมันยืนพูดมีแต่ซองอยู่นั่นแหละอ่ะ หนึ่งสองสาม
นี่นะคะทุกคนแหนมทอดนี่
อ่ารสชาติเป็นไง
คือเขาจะเปรี้ยวๆแล้วก็เป็นเนื้อหมูใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ก็ความเนี่ย
ก็แหนมนั่นแหละนะครับ
ใช่แล้วชิ้นเขาพอดีคำด้วย
นี่
อันนี้อะไรแม่
อันนี้คืออะไร
ไข่ปลาหมึกทอด
อ๋อ
ซื้อมาตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้พี่เห็นอยู่ในนั้นเนี่ยเนี่ยขอหยิบออกมาหน่อย
รสชาติเป็นไงแม่
ได้ อร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยว่างั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ชิมหน่อย
ก็ประมาณนี้แหละที่ซื้อมาวันนี้ไม่ได้ซื้อของเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าเน้นเดินนะดูโน่นดูนี่นะครับ
คือเราซื้อมา
นานๆที่มา
ก็กินเรื่อย
อืม ได้ครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวทานกันก่อนนะ ครับผมตอนนี้นะพวกเราก็ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ๆค่ะ
ใช่
ก็อร่อยทุกอย่างนะครับแล้วก็
ใช
จริง
่
หมดเกลี้ยงเลยนะ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้สำหรับการมาเที่ยวหลาดใหญ่ครั้งที่สองของพวกเราพี่ฟิล์มรู้สึกไง
ก็สำหรับฟิวก็คือสนุกทุกคนเพราะว่ามันแบบนานๆทีจะได้มาแล้ววันเนี้ยก็คือตรงกับวันอาทิตย์ที่เขาเปิดแล้วเราก็ดันได้แวะมาแล้วเดินเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกประทับใจสนุกดี
ครับผมแล้วน้องฟิล์มล่ะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าของกินที่แน่นๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีโซนเปิดใหม่ด้วยก็คือของน่าซื้อมากแล้วเพลง
ใช่
ใช
แบบที่เขา
่
เล่นอะไรเงี้ยก็พอด้วย
จริง
ค่ะ
แล้วไม่เดือนล่ะครับ
ของกินที่นี่อร่อย นี่ซื้อกลับบ้านด้วยนะ
โอ้
อันนี้มีเสื้อผ้ากลับไป
กลับไปทาน
อวดอวด
ด้วยใช่ครับ
อวดที่พัก
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะส่วนตัวภาษาเองนะครับดีใจนะครับดีใจจริงๆดีใจแทนชาวภูเก็ตนะครับที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทำให้ภูเก็ตเนี่ยมีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อือหือ ใช่ คือครื้น
ค่ะ
ใช่ด้วยตัวพ่อเองก็เป็นคนใต้เลยนะยังไงก็ดีใจจริงๆครับจากใจเลยนะครับยังไงก็คนไทยอุดหนุนคนไทยนะครับก็ช่วยเหลือกันนะครับแล้ววันนี้ต่างชาติเข้ามาเยอะมากถือว่าดีนะครับยัง
ค่ะ
ค่ะ
ไงก็ใครมาเที่ยวภูเก็ตก็อย่าลืมแวะมานะครับที่นี่ของกินของขายของใช้ของฝากเยอะแยะไปหมดเลยพกเงินมาเยอะๆนะครับ
อร่อย
ใช
ค่ะ
่
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย